สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเป็นกัลยาณมิตรนะคะ เพื่อนคู่คิดกันอยู่ในช่องนี้นะคะ อีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นการเป็นช่องฮิวใจด้วยไพ่ยิปซีเนาะ เปิดกันมาก็ปีกว่าๆแล้วนะคะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากทุกๆคนนะคะ เป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรนะคะ สื่อสารบอกกล่าว เล่าเรื่องกันไป โอเค วันนี้นะคะหน่อยยังไม่มีหัวข้อเรื่องนะคะ เป็นให้ไพ่บอกเล่าเหมือนเดิม มาดูกันดีกว่านะคะว่าเรื่องราวนะคะของคุณนะคะ หรือว่าสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์อยากจะให้หน่อยสื่อสารเป็นไปในแบบไหนนะคะ วันนี้หน่อยใช้ไพ่สองสำรับนะคะ ยานโลกแล้วก็ Double Major นะคะสำรับนี้ อืม โอเค ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์นะคะ เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาเทพเทวดาเทพารักษ์นะคะ Higher Self จักรวาลนะคะ ของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ หน่อยเชื่อแน่ว่าการที่คุณได้มาพบเห็นคลิปนี้นะคะ อาจจะด้วยบังเอิญก็ดี ไม่บังเอิญก็ดี ตั้งใจก็ดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอาจจะถึงเวลาแห่งการที่เราจะต้องได้รับชมรับฟัง หรือได้รับข่าวสารอะไรบางอย่างนะคะ เอาเป็นว่าสิ่งไหนดีก็น้อมรับไว้ สิ่งไหนไม่ดีก็วางไว้ตรงนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูเนื้อเรื่องนะคะ เนื้อเรื่องกันก่อน ขอสามใบก่อนนะคะ ให้ไพ่บอกเล่าวันนี้ขอสามใบก่อนนะคะ เนื้อเรื่องว่าจะให้หน่อยนะคะ พูดคุยเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ยานโลกมีหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใบค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้น อ่า ชอบหน่อยชอบที่จะ หน่อยชอบที่จะแบ่งสัตว์นะคะ แล้วก็ชอบที่มันเด้งออกมา <laughs> แต่ถ้าเยอะเกินสามใบเราก็จะต้องได้ปรับใหม่ อ่า อันดับแรกออกมาแล้วเป็นในเรื่องของการดูแลปกปักรักษา หมายว่าคุณเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับในคราเดียวกัน คุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นนะคะ มีความยืดหยุ่นในตัวเองสามใบแล้วค่ะ อันนี้เนื้อเรื่องก่อนนะ อืม คุณเป็นคนที่มีความยืดหยุ่นในตัวเอง คุณเป็นคนที่สามารถที่จะคัดเลือกนะคะ สิ่งต่างๆ ด้วยตัวของตัวเอง เป็นผู้เลือกค่ะ ไม่ใช่ผู้ถูกเลือก แล้วก็ทุกครั้งที่จะมีเหตุอันใดเกิดขึ้น คุณจะรับรู้ด้วยทั้งเซนส์ สัญชาตญาณ แล้วก็รับรู้ด้วยประสบการณ์ความสามารถของตัวคุณนะคะ อันนี้เป็นบริวาร แล้วก็อันนี้เป็นการดูแลหน่อยว่านะคะ คุณค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนในตัวเองแล้วแหละนะคะ มีความชัดเจนในตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ จักรวาล Higher Self หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ การ เป็นผู้เลือกเนี่ยสามารถที่จะคัดกรองสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิต นะคะด้วยตัวของคุณเองคุณรู้สึกปลอดภัยค่ะคุณรู้สึกเหมือนชีวิตนี้คุณปลอดภัย มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ละเพราะว่า คุณเป็นผู้เลือกค่ะ นะคะปลอดภัยเพราะอะไรดูสองภาพนี้สิคะ เหมือนได้รับการดูแลได้รับการปกป้องได้รับการจับจ้องเหมือนกับคนที่มีคนที่อยู่เบื้องหลังอะค่ะ จะไม่ค่อยระแวงไม่ค่อยกลัวนะคะไม่ค่อยระแวงไม่ค่อยกลัวสิ่งใดนะคะพร้อมที่จะมุ่งทะยานไปข้างหน้านะคะชีวิตของคุณณเวลานี้อะค่ะเหมือนได้รับการ ดูแลเอาใจใส่นะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณเพียรพยายามทำมาสิ่งที่คุณได้คัดเลือกมาคุณรู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรแล้วนะคะอันนี้ก็คือเรื่องราวนะคะของคุณ หน่อยว่าคุณน่าจะเป็น จริงๆอันเนี้ยไพ่อันนี้นะคะหน่อยมีความรู้สึกว่าการดูแลเหมือนชีวิตของคุณได้เกิดใหม่อีกครั้งคุณคนใหม่นะคะคุณคนใหม่ในร่างเดิมเป็นคนที่พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะพัฒนาเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับในคราเดียวกัน นะคะเหมือนเกิดใหม่เลยเนาะ นะคะการเกิดใหม่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่นเต็มไปด้วยเซนส์สัญชาตญาณเต็มไปด้วยการดูแลปกปักรักษา นะคะ ชีวิตใหม่ที่ปลอดภัยแล้วก็มีความสุข นะคะมากขึ้น อืมเพราะไพ่ใบแรกออกมาเหมือนกับเป็นการอ่าเริ่มต้นเหมือนคุณได้เริ่มต้นใหม่แล้วอะค่ะ ชีวิตของคนคนหนึ่งนะคะมีการเริ่มต้นใหม่ในหลายๆครั้งแต่ทุกๆการเริ่มต้นน่ะ มันมาจาก การตัดสินใจมันมาจาก บริบทรอบข้างสิ่งต่างๆที่เหมือนกับมันมากระทบนะคะเพื่อให้มีการเปลี่ยนแปลงแต่หน่อยเชื่อว่าทุกๆการเปลี่ยนแปลงมันย่อมมีสิ่งที่ดีเสมอนะคะในในดีมีร้ายในร้ายมีดีนะคะมันมีทั้งเหรียญมันมีสองด้านน่ะเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีทั้งดีและไม่ดีนะคะแต่ว่าถ้า ไพ่ใบนี้เหมือนกับคุณเป็นคนเชิญเองนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณเป็นคนเลือก ไม่ได้เกิดจากการสภาวะจำยอมหรือโดนบังคับหรือว่าเป็นสิ่งที่คุณเลือกไม่ได้นะการเปลี่ยนแปลงการเปิดใหม่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้คุณคือผู้เลือกเส้นทางของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นคุณก็เชื่อว่าสิ่งที่คุณเลือกเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวคุณแล้วอ่ะมาดูกันว่าเรื่องราวนะคะของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป นะคะ มาดูกันไพ่ Double Major เนี่ยเป็นไพ่บุคคลนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่า สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ย นะคะคุณคนใหม่การเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะคะคุณคนใหม่เป็นอย่างไรบ้าง นะคะ <laughs> Nine of Pentacles หกกระลุมหกกระลุกเลยนะคะ หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เหมือนภาพลักษณ์ภายนอกทุกคนมองว่าเป็นคนที่เป๊ะทุกสิ่งทุกอย่างแต่เอาเข้าจริงๆอ่ะมันก็มีผิดพลาดมีสมหวังเสียใจผิดหวังมากแต่หน่อยก็ยังแต่หน่อยก็ยังเชื่อว่าคุณสามารถที่จะคีปลุกคุณสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ไปต่อได้อะนะคะชีวิตของคนคนหนึ่งมันไม่ได้มีอะไรที่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ่งทุกอย่างสอนให้คุณได้เรียนรู้ว่าการที่เราตั้งใจนะคะทุ่มเทเพียรพยายามทำอะไรสักอย่างหากบริบทมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราคนเดียวอะค่ะมันอยู่ที่สิ่งต่างๆรอบนอกด้วยนะคะคุณทำใจยอมรับได้กับสิ่งที่มันมีความผิดพลาดไปเพราะในชีวิตของคนคนหนึ่งค่ะ นะคะมันต้องได้มีการเกี่ยวข้องนะคะกับสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งที่เรียกว่าสิ่งแวดล้อมปัจจัยภายนอก ซึ่งคุณก็ทำใจยอมรับกับสิ่ง นี้ได้นะคะ The High Priestess ค่ะคนที่มีพลังการตื่นรู้คนที่เหมือนกับ ชอบศึกษานะคะเรียนรู้สิ่งต่างๆด้วยตัวเองคุณมีคัมภีร์ชีวิตเป็นของตัวเองคุณมีแสงสว่างเป็นของตัวเองและแสงสว่างที่คุณทำอะค่ะมันเป็นเหมือนแสงสว่างที่ส่องสว่างกระจ่างแจ้งให้กับทั้งตัวคุณแล้วก็คนอื่นๆนะคะไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวคุณ นะคะคุณเรียนรู้ในการที่จะนะคะรู้จักผิดรู้จักพลาดคุณเรียนรู้ในการที่จะเป็นผู้เสียสละคุณเรียนรู้ในการที่จะเป็นผู้ให้ ให้ที่สำคัญณเวลานี้หน่อยมีความรู้สึกว่าเหมือนเป็นในเรื่องของการให้อภัย นะคะแล้วก็การปล่อยวาง นะคะพระไฮโรแฟนต์เป็นพระสังฆราชพระสังฆราชเนี่ยชีวิตของพระสังฆราชนะคะท่านนึกถึงก็จะเป็นในลักษณะของคนที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงราบรื่นเรียบง่ายรักความสงบรักการปลีกวิเวกเป็นตัวของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองรักในการ เสียสละต่างๆนะคะแต่ทุกสิ่งทุกๆอย่างมันอยู่ในกระบวนการแห่งความสุขในพื้นฐานแห่งความสุขของคุณนะไม่ใช่เป็นผู้เสียสละที่ตัวเองต้องยอมอะไรหลายๆอย่างแต่เป็นคนที่พร้อมที่จะให้คนอื่นเพราะว่าตัวเองมีมากพอแล้วนะคะพระสังฆราชอีกในหนึ่งเลยก็คือ คุณอาจจะเป็นสื่อกลางในการที่จะนะคะ คือเป็นคนมีเซนส์นะคะอ่ะพระสังฆราชนะคะมีเซนส์สัญชาตญาณอย่างที่บอกนะคะรู้สึกมีความปลอดภัยในชีวิตแล้วเป็นคนที่ใช้ในเรื่องของเซนส์สัญชาตญาณนำทางในชีวิต นะคะด้วยหลักเหตุผลก็ดีองค์ความรู้ก็ดีแล้วก็ความรู้สึกนะคะภายในของตัวเองด้วยก็ดีนะคะ อันนี้หนักไปธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะอันนี้ก็เป็น พฤษภนะคะธาตุดิน คนเกิดเดือนพฤษภาคม อืม Knight of Wands นะคะ คุณเป็นคนที่รักการเรียนรู้ค่ะ อย่างที่หน่อยบอกนะคะ แล้วก็มี เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคะ ครั้งไหนที่เจออุปสรรคปัญหาขวากหนาม คุณไม่ใช่ก็ยังพุ่งทะยานไปเหมือนเดิมนะ ก็ยังมีการหยุดคิดพินิจพิจารณาอยู่นะคะ ไม่ได้ให้ใช้ความต้องการนำทางนะคะ คุณใช้หลักเหตุผล ชุดคุณใช้สิ่งต่างๆที่ผ่านมาน่ะของคุณเป็นตัวนำทาง แล้วคุณชอบที่จะเป็นอิสระในเส้นทางของคุณนะคะ เส้นทางเนี้ยคุณค่อนข้างที่จะรักอิสระ รักความอ่า อ่าเรียนรู้นะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู อืม เออ เห็นไหม หน่อยว่ามีเรื่องที่จบสิ้น มีเรื่องที่สอนให้คุณได้กลับมานะคะ เหมือนเกิดใหม่อีกครั้ง เพราะมันมีไพ่เดท มันคือ มันคือการจบสิ้นแล้วจากอะไรบางอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเปลี่ยนแปลงไป ไม่เปลี่ยนไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นในลักษณะของ มันถึงเวลาแห่งการหมุนเวียนวัฏจักร แห่งการตื่นรู้ รู้เพื่อที่จะนำมาพัฒนาตัวเองในเวอร์ชั่นใหม่ คุณในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเป็นอะไรที่หมดสิ้นความ อ่า ท้อแท้ หมดสิ้นความหมดหวังกำลังใจนะคะ เพราะว่าเดทอันนี้อ่ะมันเป็นในลักษณะเหมือน เหมือนกับร่างของคนที่ไร้วิญญาณใช่ไหม มันเหมือนกับมัน มันถึงเวลาแห่งการปลดปล่อยแล้วอะนะคะ แต่ว่ารอบข้างมันยังเต็มไปด้วยต้นไม้ดอกไม้ที่เพิ่ม เอ่อ ที่ ที่เกิดขึ้น ความหมายเลยก็คือจบสิ้นเพื่อที่มันจะเป็นการชะล้างนะคะ ชะล้างสิ่งต่างๆ เพื่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆ ที่มันเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะ เต็มไปด้วยสิ่งดีๆนะคะ ที่มันควรที่จะเกิด นะคะ ใต้สำรับพลังงานของคุณ นะคะ Justice อืม อืม Justice นะคะ พลังงานของคุณอีกใบนะคะ Justice เนี่ยก็คือความชัดเจนนะคะ ความแน่วแน่ความชัดเจน แต่ Justice สำหรับนี้อ่ะ มันไม่ใช่ใช้ อ่า เหตุผลอย่างเดียวอย่างที่หน่อยบอก คุณยังมีการใช้ในเรื่องของ อ่า ความรู้สึกนะคะ ก็ยังมีการใช้เซนส์ใช้ความรู้สึกของตัวเองนำทางด้วยส่วนหนึ่ง เพราะหน่อยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าชีวิตใหม่ของคุณ คุณเป็นผู้เลือกนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นคนเลือกบางทีเนี่ย มันอาจจะถูกใจใครไม่ถูกใจใคร แต่อย่างน้อยมันก็ถูกใจเรา แล้วก็ไม่กระทบต่อคนอื่น แล้วมันทำให้เรารู้สึก Justice อันเนี้ยมันมีความยืดหยุ่นค่อนข้างที่จะมากนะคะ เพราะว่าดาบอันเนี้ยมันไม่ได้ตั้งตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ คุณยังมีการคิดไตร่ตรองในทุกๆกระบวนความในทุกๆขั้นตอนการใช้ชีวิต ผ้าข้างหลังก็ยังมีความยังไม่ตึงนะคะ ผ้าที่คลุมเนี่ยมันไม่มีความตึง คุณอาจจะไม่ใช่คุณ คุณอาจจะไม่ใช่คนที่เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างที่หน่อยบอกนะคะ มีความยืดหยุ่นในตัวเอง เป็นคนที่เหมือนพระรูปลักษณ์ภายนอก เหมือนจะเป็นคนที่เป๊ะ แต่เอาจริงๆอ่ะ ก็จะมีความ มีความโก๊ะ มีความผิดพลาด มีความ อ่า ขอไปทีบ้าง หรือว่ามีความทำตามใจตัวเองได้ เอ่อ ตัวเองบ้างนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะ มันเหมือนกับคุณก็อยู่ในพื้นฐานแห่งความถูกต้องนะ Justice อยู่ในพื้นฐานแห่งความถูกต้องชัดเจนนะคะ เพียงแต่ว่าบางอย่างอันไหนถูกต้องแต่ไม่ถูกใจคุณก็ไม่ทำ แต่ถ้าอันไหนถูกใจไม่ถูกต้องคุณก็จะหานะคะ มีความยืดหยุ่น หาหนทางหาเส้นทางของตัวเองให้ได้ อันนี้ก็คือพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ก็หาก อ่า หากใช่ก็ฟังต่อนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่ก็ฟังต่อได้นะคะ เป็นเรื่องเป็นราว มันเหมือนคล้ายๆกับคุณคนใหม่นะคะ คุณคนใหม่ที่มีความชัด อ่า จะบอกว่ามีความชัดเจนในเรื่องของการเป็นตัวของตัวเองมากยิ่งขึ้น มีความยืดหยุ่นแล้วก็ให้ความสำคัญกับความรู้สึกความคิดความ อ่า สุขของตัวเองมากขึ้นนะคะ คุณคนใหม่ที่เป็นผู้เลือกนะคะ มาดูกันข้อความจากจักรวาลครูครูบาอาจารย์นะคะ ให้ไพ่บอกเล่าข้อความในวันนี้คืออะไร ธาตุดินเสียหาย สัตว์คู่บุญ หน่อยว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะเป็นคนที่พลังสถิต เป็นคนที่รักสัตว์นะคะ อาจจะเลี้ยงน้องหมาน้องแมว เห็นไหมคะ เพราะว่ามีความเมตตาในตัวเองสูงนะคะ ปวดศีรษะ ทางผ่าน เหตุการณ์นะคะ เรื่องราวของคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ส่วนใหญ่เป็นในลักษณะของกระบวนการภายในของคุณนะคะ อืม กระบวนการภายในของคุณที่คุณได้พบเจอเรื่องราวอะไรต่างๆมานะคะ มันเป็นกระบวนการที่ถูกกระทบจากส่วนใหญ่ ถูกกระทบจากคนรอบข้าง หรือมันเป็นสิ่งที่คุณต้องได้พบได้เจอเรื่องราวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะที่ผ่านมาเป็นคนที่ทุ่มเทเพียรพยายามฝึกฝนทำอะไรแบบขั้นสุดเพื่อที่จะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองไปได้ไกล แล้วก็ไปได้ไวกว่าเดิมนะคะ แต่สิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันทำให้คุณระบบภายในของคุณมันอาจจะเกิดผลกระทบนะคะ มากมายนะคะ ทำไมถึงว่าอย่างนั้น เพราะว่าธาตุดินเสียหายเนี่ยเป็นในลักษณะของคนที่ทำอะไรนะคะ มากๆ ถ้าเป็นในเรื่องงานก็จะเป็นในลักษณะของทุ่มเทเพียรพยายามมากมายนะคะ ทำขั้นสุดจนไม่ดูแลตัวเองนะคะ ถ้าในเรื่องของชีวิตทั่วไปบางคนอาจจะประมาทในเรื่องของอาหารการกินสิ่งต่างๆนะคะ ระบบภายในเห็นไหมคะ อาจจะทานเยอะจนลงพุงไม่ดูแลตัวเอง ไม่ดูแลภายในของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เป็นในลักษณะของอ่าอาจจะเสียไปกับในเรื่องของสุขภาพนะคะ เงินที่ได้จากการทุ่มเทเพียรพยายามมากมาย สุดท้ายเอาไปจ่ายเอาไป เอ่อเสียค่าหมอค่าอยู่ค่ายาไปนะคะ มันเหมือนกับมันเป็นสิ่งที่ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันเข้ามาเพื่อที่จะให้คุณได้เรียนรู้ในแบบฉบับของแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะคะ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะว่าคุณต้องได้พบต้องได้เจอนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นในลักษณะของ ได้รับการกระทบในเรื่องของความรู้สึกก่อนที่จะคิดก่อนที่จะตัดสินใจอะไรนะคะ มันมีบางคนพบเจอในเรื่องของทางแยกนะคะ ที่ทำให้ต้องนะคะ ตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่งหน่อยคิดว่าสิ่งที่คุณเลือกนะคะ คุณได้พินิจพิจารณาไตร่ตรองนะคะ เรื่องราวทุกสิ่งทุกอย่างเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างมามากพอแล้วนะคะ มันมีการเปลี่ยนผ่าน นะคะ ทางผีผ่านอันนี้มันเป็นในลักษณะของคุณอาจจะเป็นคนที่ต้องทำงานหรือว่าต้องมีชีวิตที่ข้องเกี่ยวกับใครหลายๆคน มันก็เลยทำให้บริบทของการทำงานหรือว่าการใช้ชีวิตของคุณน่ะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับที่ตัวคุณคนเดียว เพราะฉะนั้นการที่จะทำอะไรมันต้องนึกถึงคนอื่นๆมากมายนะคะ แต่ว่าคุณคนใหม่นะคะที่ Death and Rebirth เนี่ยเกิดใหม่อีกครั้งเนี่ยนะคะ ตัวคุณเนี่ยจะไม่ได้จะไม่ได้กลายเป็นคนที่ต้องทุกอย่างต้อง perfect ไม่กระทบกับคนนู้นไม่กระทบกับเราทุกอย่างต้องดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แล้วค่ะ การที่คุณเกิดใหม่ในครั้งนี้ การที่เป็นร่างใหม่ในครั้งนี้ เป็นร่างที่นะคะ ก็ยังคงความสมบูรณ์แบบนะคะ ในลักษณะภายนอก แต่ภายในเนี่ยนะคะ มันเต็มไปด้วยพลังนะคะ มันเป็นสิ่งที่เต็มไปด้วยพลัง เต็มไปด้วยความเมตตานะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยพลังสถิต นะคะ สิ่งที่คุณสั่งสม สิ่งที่คุณเพียรพยายามมา อะไรที่เป็นสิ่งที่ดี คุณก็เก็บเอาไว้นะคะ สิ่งไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี สิ่งไหนที่คุณรู้แล้วว่า ถ้าทำแบบนี้มันจะมีผลกระทบต่อนะคะ ทั้งตัวเองและสิ่งต่างๆเนี่ย อะไรที่ไม่ดีคุณก็แค่ปล่อยแค่วางมันลงนะคะ คุณจะไม่เก็บกลับมานะคะ มากมาย เก็บกลับมาทำให้ตัวเองรู้สึกไปต่อไม่ได้ เพราะว่าไพ่นะคะ พลังงานของตัวคุณน่ะ อืม จริงๆแล้วมันก็มีทั้งไพ่ที่ดีแล้วก็ไพ่ที่ไม่ดีนะคะ มันก็แปลไปได้ว่าคนคนหนึ่งอะค่ะ จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นไปไม่ได้ นะคะ เพราะว่ามันยังต้องมีการเรียนรู้ทุกๆขณะจิต แต่คุณเลือกที่จะเก็บสิ่งที่มันทำให้คุณรู้สึกสบายกายสบายใจ คุณจะเก็บสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรที่จะไปต่อนะคะ เพราะมันมันมีไพ่เรียนเชิญตรงนี้อย่างที่หน่อยบอก พลังงานของคุณจะเก็บเฉพาะบางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งที่คนอื่นมองว่ามันอาจจะไม่เหมาะสมและไม่คู่ควร มันอาจจะไม่ดี หรือบางคนก็คิดว่าคุณไม่สามารถที่จะทำได้ แต่คุณจะไม่เก็บคำเหล่านั้นมาคิดค่ะ คุณจะคัดสรรสิ่งที่คุณรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญในตัวคุณนะคะ บางอย่างปล่อยได้ปล่อย บางอย่างวางได้วาง และกระบวนการที่คุณได้ไปเรียนรู้เนี่ย มันก็เลยทำให้คุณนะคะ ได้คัดเลือกแต่สิ่งที่ มันมีประโยชน์อย่างแท้จริง และทำให้คุณสามารถที่จะยกระดับจิต ยกระดับใจนะคะ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ นะคะ เพราะว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณหามานะคะ หน่อยเชื่อแน่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะ ใช้เฉพาะเท่าที่ใช้ เมื่อก่อนอาจจะเร่ง เร่งสร้าง เร่งพัฒนา อยากเรียนรู้อะไรให้ได้มากมาย จนทำให้ร่างกาย สมองความคิดภายในของตัวเองเนี่ย มันเกิดการเสื่อมการถอย นะคะ แล้วคุณก็ตกผลึกได้ว่า เร่งทำสิ่งต่างๆมากมาย สุดท้ายสิ่งที่เสื่อมถอย มันก็มาคู่กับสิ่งที่ได้มานะคะ คือความที่ได้ได้ผลตอบรับมามากมาย แต่สิ่งที่เสื่อมถอยก็คือนะคะ ร่างกายของเรานะคะ เพราะฉะนั้นหน่อยก็เลยมีความรู้สึกว่าคุณก็จะกลับมารักตัวเองมากยิ่งขึ้น อาจจะด้วยการโดนกระทบสิ่งต่างๆ ทำให้ตระหนักรู้มากขึ้น แล้วหลังจากนี้ค่ะ พอคุณได้มาตระหนักรู้ตรงนี้มากขึ้น การที่คุณจะพัฒนาตัวเองต่อไปอ่ะ มันจะกลายเป็นคนใหม่ที่มีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีความมั่นคง มีทั้งพลังงานที่เป็นในลักษณะของ take action ด้วย จิตที่มีเมตตา เมตตาต่อทั้งตัวเองแล้วก็คนอื่น ด้วยพลังงานนะคะ สีแดงคือพลังงานแห่ง passion ที่ พุ่งทะยานแบบขั้นสุด แต่ยังมีสีเหลืองอยู่ค่ะ สีเหลืองคือการที่ take action โดยการที่คิดพินิจพิจารณาไต่ตอง คุณก็มีความนิ่งมากขึ้น คุณอาจจะได้เจอนะคะ ค้นเจอความสามารถพิเศษนะคะ หรือครูครูบาอาจารย์ที่มาชี้แนะแนวทาง ชี้นำหนทาง หรือมาบอกกล่าวให้กับคุณว่าเส้นทางแห่งการพัฒนาตัวเองนั้นนะคะ มันไม่จำเป็นต้อง take action แบบแบบสุดขั้วสุดโต่งอ่ะ มันเป็นในลักษณะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ แล้วคุณก็จะได้เหมือนกับเก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทาง แล้วก็ได้ยกระดับพัฒนาตัวเอง พาตัวเองไปในสู่เส้นทางที่มันดียิ่งยิ่งขึ้น นะคะอ่ะ เดี๋ยวหน่อยขอไพ่ สรุป สักสามใบ ให้กับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ คุณในร่างใหม่ โอ้โอ อ <laughs> อกมาแล้วก็เอาเลยนะคะ คุณคนใหม่นะคะ โอ้โห คิงและควีน อืม King และ Queen นะ The Hermit คนที่มีความสุขในพื้นที่ของตัวเอง มีองค์ครูครูบาอาจารย์ คนที่นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว คนที่มีความมั่นคงและชัดเจนในความคิดของตัวเอง คนที่มีพลังนะคะ แห่งการบริหารจัดการนะคะ คนที่เต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์นะคะ อย่างที่หน่อยบอก คุณใช้ความพยายามในการหาเพื่อที่จะให้ได้มาครั้งหนึ่งทำจนนะคะ ร่างกายชีวิตของตัวเองเนี่ยมันเสื่อมถอยนะคะ แต่ว่าณปัจจุบันนี้คุณคนใหม่ในร่างเดิมเนี่ยนะคะ จะกลับมาให้ความสำคัญในทุกๆเรื่ององค์ประกอบต่างๆมากมายนะคะ เห็นไหม นิ่งมากขึ้น นั่งนิ่งแล้วเป็นราชินีแล้วก็ราชานะคะ ความอุดมสมบูรณ์ในแบบฉบับของตัวเองนะคะ การได้นั่งมองสิ่งต่างๆที่ผ่านมาชีวิตต่างๆที่ผ่านมานะคะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกว่าขอบคุณตัวเองนะคะ ที่สามารถที่จะปรับเปลี่ยน สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่ามันคุณผ่านกระบวนการแห่งความยากลำบาก คุณผ่านกระบวนการแห่งการโดดเดี่ยวเดียวดายในเส้นทางชีวิตของคุณมามากแล้วค่ะ ฝึกเรียนรู้ฝึกหาคำตอบด้วยให้ตัวตัวเอง ฝึกที่จะพัฒนาจิตแล้วก็พัฒนาใจตัวเองนะคะ หาคำตอบเรียนรู้ศึกษาด้วยตัวเอง ค้นคว้าด้วยตัวเอง หรือแค่กลุ่มก้อนเล็กๆน้อยๆ พอคุณได้ค้นพบคำตอบนั้นแล้ว ชีวิตของคุณจะมีความนิ่งมากยิ่งขึ้น ไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย ขอแค่ชีวิตของเราเนี่ยนะคะ มีความสงบ มีความนิ่งนะคะ มีสิ่งที่ต้องการนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยเห็นไหมคะ ความภูมิใจอ่ะ มันคือความภูมิใจนะนะคะ ชีวิตของคนคนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือปรับนะคะ วิธีการใช้ชีวิตหรือว่าปรับมุมมองต่างๆได้ไว แล้วก็นะคะ โฟกัสแต่ในสิ่งที่มันไม่ทำให้เกิดความเสียหายทั้งกับตัวเองและกับคนอื่นเนี่ยนะคะ พอปรับได้ไวมันก็ไปได้ไกลมากขึ้น แต่คำว่าไกลหรือว่าจุดสูงสุดของแต่ละคนแตกต่างกันนะคะ มากน้อยแตกต่างกัน มันก็อยู่ที่พื้นฐานของชีวิตนะคะ ความ ความพยายามด้วย แล้วก็จุดมุ่งหมายที่เราตั้งมั่นด้วย บางคนน่ะไม่ได้ต้องการที่จะมีมากมายก่ายกองจนล้นหลาม เพราะคุณรู้ว่าคุณเนี่ยนะคะ สมควรที่จะได้รับหรือว่าควรจะมีมากน้อยแค่ไหน บางคนอาจจะมีความสุขเท่าเท่าที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้ รู้สึกว่าเท่าที่มีปัจจุบันเนี่ยก็มากพอแล้ว หรือบางคนก็อาจจะต้องการนะคะ สิ่งต่างๆมากมาย เพราะว่ามันยังมีคนที่เราต้องดูแลนะคะ แต่ว่าคุณก็จะดำเนินต่อไปโดยที่จะไม่เบียดเบียนตนมากเหมือนที่ผ่านมา เพราะคุณรู้แล้วว่าถ้าหากคุณล้มลง ถ้าหากคุณผิดพลาด ถ้าหากคุณนะคะ อ่า เสียหายอะไรหลาย ๆ อย่าง มันก็จะมีผลกระทบกับคนอื่น ๆ ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนที่ยังต้องมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องดูแลคนอื่น ๆ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่รับผิดชอบอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เพราะคุณเป็นคนทั้งทั้งคนที่ถูกได้รับการดูแลเอาใจใส่ และคุณต้องดูแลเอาใจใส่คนอื่น ๆ เพราะฉะนั้นบริบทของแต่ละคนแตกต่างกันไป แต่หน่อยเชื่อแน่ว่าทุกสิ่งทุกๆอย่าง คุณเรียนรู้เพื่อที่จะได้ให้มีการปรับเปลี่ยน เรียนรู้เพื่อที่จะให้มีความยืดหยุ่นในชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่ตึงไม่หย่อนจนเกินไป เพราะร่างใหม่ชีวิตใหม่ของคุณหลังจากนี้อะค่ะ มันจะได้เต็มไปด้วยความสมดุล มีความนิ่ง มีความสงบมากยิ่งขึ้น หน่อยว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่คุณต้องการที่คุณค้นพบมานานแสนนานนะคะ เอาเป็นว่าหน่อยก็เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้นะคะ หากใครฟังมาจนถึงตอนท้าย ขอให้พิมพ์คำว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงก็ได้ค่ะ เนี่ย ราชินีถือเหรียญ ราชาถือเหรียญไม่ธรรมดานะคะ ชีวิตของคุณนะคะ เพราะคุณเป็นผู้เลือกไงคะ คุณเป็นผู้เลือก คุณรู้แล้วว่าสิ่งไหนที่มันเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับคุณ อะไรไม่ดีก็ตัดออกไปค่ะ นะคะ บางคนก็อาจจะรักสงบรักสันโดษ ปลีกวิเวกชีวิตนี้ไม่ขออะไรแล้ว ขออยู่อย่างสงบในพื้นที่ที่แบบไม่ได้มีคนมากมาย ไม่ได้มีความวุ่นวาย แค่นี้ก็เป็นความสุขนะคะ ความมั่งคั่งในชีวิตที่แท้จริงนะคะ โอเคค่ะทุกคนหน่อยไปแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย